วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังอ่ะ เรื่องอะไร
เรื่องหนูเอง
นะเรื่องหนูทำไมอ่ะ
หนูจะแกะน้ำให้คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าวาวาวา
แล้วไงอีก
แล้วหนูก็ให้เพื่อนอีกคนแกะเพราะหนูแกะไม่ได้
เออ
แล้ว เพื่อนก็แกะไม่ได้เอาไปให้คน
เออ
เลย
แล้วไงอีก
แล้วครูก็บอกว่าทำไมไม่แกะเอง แล้ว
อ่ะ
จากนั้น
แล้ว Yayee ว่าไง
แล้วหนูก็นั่งร้องไห้แอบแอบแล้วต่อ
ทำไมถึงร้องไห้อ่ะ
หนูเสียใจ
เสียใจเหรอ แล้วทำไงอีกทีนี้
แล้วครูก็บอก นับถึงห้าวิถ้าไม่ยอมมาครูจะ ให้เพื่อนไป หาแล้วเพื่อนก็ลามาให้ครูตี
นะ
ใช่ครูเบสด้วย
แล้วทำไมต้องร้องไห้อ่ะ
อ่ะ หนูเสียใจ
เสียใจทำไม
แล้วจากนั้นหนูก็ตั้งบอกว่าหนูพูดไม่ทันเพราะครูบอกพูดอย่างนี้
ครูหรือหมา <laughs> แล้วพูดทันไหม
ไม่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไงทีนี้พูดไม่ทัน
อันนั้นคือหนูพูดแบบไม่หายใจ
ไม่หายใจ ต้องพูดเร็วๆหรือเปล่า